เรามาดูโปรแกรมขายสินค้าบริการในเรื่องทั่วๆไปก่อนนะครับ ก่อนจะตัดสินใจซื้อเราจะพิจารณาอะไร อย่างแรกเลยเราก็ต้องรู้ว่าโปรแกรมเนี่ยตอบสนองกับธุรกิจของเรา ได้ครอบคลุมเพียงใดนะครับ ธุรกิจของเรามีการขายแบบสลับซับซ้อนมากน้อยเพียงใดนะถ้าเราไปซื้อโปรแกรมที่ตอบโจทย์เราไม่ได้นะมันก็จะทำให้การใช้โปรแกรมนั้นไม่ครอบคลุม หรือว่าถ้าเกิดว่าธุรกิจของเราไปซื้อโปรแกรมที่ใหญ่เกินไป เราก็จะเสียค่าใช้จ่ายมากเกินไป นะครับ อันนี้เรื่องที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดกัน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเราจะต้องดูว่า โปรแกรมที่เราซื้อมาเนี่ย ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องไหมหรือว่าเขาสามารถที่จะพัฒนาให้มันตรงกับความต้องการของเราได้หรือไม่นะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อมาแล้วไม่ตรงนะครับ นั่นก็คือวิธีการดูง่ายๆ คือว่า ซอฟต์แวร์ที่เรากำลังจะมองเนี่ย หรือกำลังจะซื้อเนี่ย เราดีลกับบริษัทที่เขาพัฒนาซอฟต์แวร์ หรือว่าดีลกับโบรกเกอร์หรือตัวแทนจำหน่ายซอฟต์แวร์นะครับเราก็ต้องดูเอา นะครับ ต่อไปก็เรื่องราคานะครับ ถ้าเกิดว่าราคาสูงไปนะครับ มันก็จะทำให้ไม่น่าซื้อเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องดูให้มันเหมาะสมด้วยนะครับ มีความเสถียรหรือไม่นะครับ อันนี้ก็ต้องดูจาก ผู้ใช้ หรือว่า Site Reference ที่ผ่านมาแล้วนะครับ หรือว่าดูจากอายุของซอฟต์แวร์ หรือว่าอายุของ บริษัทที่เขาพัฒนานะครับ ว่าเขามีความน่าเชื่อถือระดับไหนนะครับ เพราะว่าความเสถียรหรือไม่เสถียรเนี่ยบางที เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราซื้อโปรแกรมเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ก็ใช้ หลักการสอบถามดู นี้เรามาดูเรื่องที่1แล้วกันว่ามันตอบสนองและได้ครอบคลุมเพียงใด หัวข้อที่เราจะดูกันก็คือว่า มันมีการขายหรือโมเดลการขายสักกี่รูปแบบนะครับ และเราเนี่ยอยู่ในรูปแบบไหนนะครับ ถ้าเราเลือกให้ มันเหมาะสมกับโมเดลกับธุรกิจของเราเนี่ย ราคามันก็จะถูกลง แล้วก็เรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ถ้าเกิดว่าบริษัทหรือว่าร้านของเรามีระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งแน่นอนนะฮะในอนาคตเนี่ยรัฐบาลก็จะพยายามผลักดันให้ธุรกิจทุกรูปแบบทุกธุรกิจเนี่ยเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม นะครับ การให้ส่วนลดสินค้าและบริการอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหลักๆ เลยที่เราจะต้องดูนะครับ เพราะว่าส่วนลดสินค้าและบริการเนี่ย มันก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็เอกสารประกอบการขายนะครับ ใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษี ใบ ส่งสินค้า ใบเสนอราคา ใบแจ้งหนี้เยอะแยะไปหมดเลย พวกนี้โปรแกรมสามารถรองรับได้หรือไม่นะครับ แล้วก็รายงาน สรุปการขายสรุปสต็อกสินค้า Inventory ต่างๆ โปรแกรมมีไหมนะครับ เราก็ต้องดูด้วย แล้วก็พวกคุณสมบัติเพิ่มเติมเสริมอื่นๆ ซึ่งเป็น option ทีนี้เรามาดูการ โมเดลการทำธุรกิจนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย ก็เป็นการขายสินค้าแบบรวดเร็ว อันนี้ก็เน้นการขายที่ไว นะครับ ไม่ต้องการรู้อะไรบ้างนะ ลูกค้าก็ไม่อยากรู้เท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้า walk in นะครับ ก็เพราะฉะนั้นการขายก็จะสั้นง่าย แต่ว่าต้องการความรวดเร็วนะครับ ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือเปิดบิลขาย แล้วเราก็จากนั้นเราก็ลงรายการขายได้เลย การลงรายการขายก็อาจจะใช้เครื่องอ่านบาร์โค้ดหรือว่า ใช้เมาส์จิ้ม หรือว่าใช้อะไรก็ได้ในการที่จะลงรายการขายเข้าไป นะครับ หลังจากลงรายการขายเสร็จก็รับเงินทอนเงินแล้วก็ออกใบเสร็จก็มีขั้นตอนง่ายๆแค่นี้เองนะพวกนี้ก็ได้แก่พวกระบบ POS ง่ายๆต่างๆนะครับ ร้านสะดวกซื้อ ร้าน car care ร้านอะไรต่างๆ พวกนี้ร้านกาแฟอะไรอย่างนี้ก็คือเป็นลูกค้า walk in ไม่จำเป็นต้องรู้จักอะไรกันมากมาย ไม่เก็บประวัติข้อมูลลูกค้าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ธุรกิจอยากรู้ก็แค่อยากรู้ยอดขายนะครับ อยากรู้ inventory นะแล้วก็ คอนเซปต์ก็คือขายไวไม่ยุ่งยากนะครับ ต่อมาโมเดลที่2นะโมเดลที่ 2 ก็เริ่มมีความยุ่งยากขึ้นมานิดนึงก็คือ เริ่มมีข้อมูลสินค้าขึ้นมาละ ข้อมูลลูกค้าโทษทีมีข้อมูลลูกค้าขึ้นมาละนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำใบเสนอราคาออกรายงานขายออกเอกสารการขายต่างๆได้นะครับ รูปแบบธุรกิจอย่างนี้ก็เป็นรูปแบบธุรกิจทั่วๆไปที่ทำกันนะครับ ก็คือการเปิดบิลขายแล้วก็ไปเลือกลูกค้ามานะครับ หรือจะไม่เลือกก็ได้นะครับ แล้วก็ลงรายการสินค้านะ แล้วก็ บันทึกการขายนะครับ ส่วนใหญ่ก็การขายแบบนี้ก็ขายเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับ ไม่มีการขายแบบ เครดิตนะครับ เงินสดก็หมายรวมถึงการรับเป็นเช็คหรือรับเป็นบัตรเครดิตด้วยนะครับ แล้วเราก็จะออกเอกสารการขายนะครับ อาจจะเป็นใบเสร็จรับเงิน ใบอินวอยหรือว่าใบยืมของ หรือว่าใบกำกับภาษี แล้วแต่รูปแบบธุรกิจของเรา จะเป็น VAT หรือไม่เป็น VAT ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นความต้องการของธุรกิจนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะ แน่นอนทุกคนก็อยากรู้ยอดขายอยากรู้ Inventory นะครับ แล้วก็ การออกเอกสารที่ง่ายนะครับ ไม่ยุ่งยาก กดปุ๊บก็เอกสารมาเลยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่โมเดลธุรกิจแบบนี้อยากได้ก็คือประวัติการซื้อสินค้าและบริการของลูกค้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโมเดลธุรกิจ ที่ค่อนข้างที่จะ มีอยู่กันเยอะแยะใน บ้านเรา นี่โมเดลที่3นะโมเดลที่ 3 ก็คือเพิ่มเติมจากโมเดลที่2นะฮะแต่ว่ามีการขายเครดิตขึ้นมานะก็จะมีความสลับซับซ้อนมากขึ้นนิดหนึ่งนะเพราะว่ามีการขายแบบเครดิตนะช่วงแรกๆก็จะเหมือนกันนะเปิดบิลขายระบุ ชื่อลูกค้านะครับลงรายการขายนะครับเช่นเดียวกันเราก็สามารถทำใบเสนอราคา หรือว่าออกใบสินค้าใบงานใบตรวจนับสินค้าต่างๆนี่ก็เหมือนกับ การโมเดลการขายแบบที่2นะครับ แต่มันมีกิ่งแยกออกมานะครับว่าเป็นการขายเงินสดและการขายเครดิตนี้การขายเครดิตก็จะเริ่มมีเรื่องยุ่งยากขึ้นมาก็คือก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ ลูกหนี้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีการขายแบบลูกหนี้เราก็ต้องมีระบบวางบิล นะครับ อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นมันก็แยกออกมานะครับระบบนี้ก็จะเป็นระบบคล้ายๆกับธุรกิจที่มีการขายแบบเครดิตนั่นเอง นะครับ นี่มาดูว่าถ้าเกิดเราเข้าใจทั้ง3โมเดลแล้วว่า เราควรจะใช้โมเดลธุรกิจแบบไหน นะครับ เราก็เลือกโมเดลให้ถูกเพราะว่าการเลือกแต่ละโมเดลนั้นก็จะมีผลต่อราคาของค่าซอฟต์แวร์ด้วย นะครับ นี่มาดูเรื่องเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่มที่เราจะต้องรู้นะครับ ภาษีมูลค่าเพิ่มก็เป็นอะไรที่มันเป๊ะๆเราจะต้อง รู้ก่อนว่าการขายสินค้าของเรานั้นเป็นแวตนอกหรือแวตใน นะครับแวตนอกก็หมายความว่าราคาสินค้าของเรานั้นยังไม่รวมแวต นะครับแล้วหลังจาก ลงรายการขายเรียบร้อยเราก็จะบวกแวตเข้าไปอีก7นะครับอันนี้เรียกแวตนอกแวตในก็ราคาที่เราบอกลูกค้าไปนั้น ได้รวมแวตไปแล้วนะครับ แล้วเวลาเรา ขายสินค้าหรือว่าทำส่วนลดรายการเนี่ยเราต้องถอด แวตออกก่อนนะครับเพื่อที่จะมาทำส่วนลดอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับ แล้วถ้าเกิดเราจะขายไม่แวตล่ะ ได้ไหมนะครับอันนี้เราก็ต้องดูด้วยว่าซอฟต์แวร์ทำได้ไหม นะครับเพราะบางทีธุรกิจของเราก็มีทั้งแวตและไม่แวตปนกันอยู่นะครับ รายงานภาษีซื้อภาษีขายประจำเดือนอันนี้แน่นอนต้องมีนะครับเพราะว่า ทุกๆเดือนเนี่ยเราจะต้องทำรายงานภาษีซื้อภาษีขาย เพื่อที่จะยื่นนะต่อสรรพากร ในการเสียภาษีหรือว่าขอคืนภาษีประจำเดือน นะครับและเอกสารเหล่านี้ก็จะส่งไปให้ ฝ่ายบัญชีเพื่อทำสรุปงบดุลการขายประจำปีด้วยนะครับซึ่ง เราก็ต้องมีรายงานส่วนนี้อยู่ด้วยในซอฟต์แวร์ของเราเอกสารก็จะมีความจำเป็นเหมือนกันนะครับเอกสารออกเป็นชุด นะลักษณะออกเป็นชุดก็คือออกไปพร้อมกันอย่างนี้นะครับ หรือว่าออกเอกสารแยกนะก็คือออกเป็นแผ่นๆเลยนะใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงินนะใบส่งสินค้าอะไรต่างๆหรือว่าผสมผสานก็คืออาจจะมีเอกสารบางส่วนออกคู่กันแล้วก็มีเอกสารบางส่วนแยกกันเช่น ใบกำกับภาษีร่วมกับใบส่งสินค้าแล้วก็ใบเสร็จแยกออกมานะครับ หรือว่าเป็นใบกำกับภาษีร่วมกับใบเสร็จรับเงินแล้วก็ใบส่งสินค้าแยกออกมาอะไรอย่างนี้ก็โปรแกรมยืดหยุ่นไหมให้เราทำไหม นะครับ แล้วก็โปรแกรมสามารถที่จะรองรับใบกำกับภาษีกระโดดไหมนะครับภาษีกระโดดเราจะแก้ยังไงนะครับใบกำกับภาษีเลขกระโดดก็หมายความว่า อาจจะมีวอย บิลออกไปเพราะฉะนั้นใบกำกับภาษีใบนั้นก็จะไม่มีการใช้ก็จะกระโดดนะครับการที่เรามีเลขกระโดดเยอะๆเนี่ยสรรพากรก็อาจจะมองว่าดูมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรต้องระวังเรื่องเลขใบกำกับภาษีกระโดดด้วยนะซอฟต์แวร์เขารองรับไหมแก้ไขใบกำกับภาษีที่ออกไปแล้วนะครับทำได้ไหมลูกค้าขอเปลี่ยนแปลงรายการขอแก้ไขเนี่ยออกใบกำกับภาษีใหม่ให้เขาได้ไหมนะครับ หรือแม้แต่เรื่องของการทำส่วนลดสินค้า กับสินค้า ที่เป็นแวตในหรือสินค้าที่รวมภาษีไว้แล้วเราจะทำยังไงนะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ๆสำหรับระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะซึ่งต้องดูว่าซอฟต์แวร์นั้น ตอบได้ไหมนะครับ แน่นอนนะครับโปรแกรม Genius POS Genius Biz นะครับ รองรับเรื่องพวกนี้ นี้เรามาดูเรื่องส่วนลดนะครับส่วนลดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งโปรแกรมส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องมีนะครับทีนี้มีเนี่ยมีครอบคลุมไหมนะครับทำส่วนลดแต่ละรายการได้ไหมนะครับ ลด5บาทลด10บาทลดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหมนะครับ ทำส่วนลดท้ายบิลได้ไหมนะครับทำส่วนลดในรายการแล้วยังทำส่วนลดท้ายบิลอีกนะครับ แล้วทำส่วนลดแต่ละแบบนะไม่ว่าทั้งในรายการหรือท้ายบิลเนี่ยทำส่วนลดตามได้ไหมอีกนะครับส่วนลดตามก็เช่น ลด 10% แล้วก็ลดอีก 5% นะครับก็ จะเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็มีกันอยู่นะครับ การยกเว้นส่วนลดท้ายบิลนะบางรายการทำได้ไหมนะ ส่วนลดท้ายบิลก็หมายความว่าผลรวมของสินค้าทุกตัวเนี่ยเป็นเท่าไหร่แล้วเราก็ให้ส่วนลดท้ายบิลอีกทีหนึ่งทีนี้บางตัวเนี่ยเราทำโปรโมชั่นหรือว่าเราไม่อยากที่จะให้มันไปอยู่ในส่วนลดท้ายบิลเนี่ยเรายกเว้นตรงนี้ได้ไหมนะครับซอฟต์แวร์รองรับไหมต่างๆนี่ก็ต้องพิจารณาด้วย นะครับ ทำการลดหนี้นะครับหรือว่า credit note ลูกค้า เป็นลูกหนี้เราเป็นเจ้าหนี้เรานะครับ ซื้อของซื้อสินค้าเนี่ยเราลดหนี้ให้ลูกค้าได้ไหมนะครับมี credit note ไหม นะ ส่วนลดจากการซื้อยกแพ็คยกลังหรือว่าขายส่ง โปรแกรมทำได้ไหม นะครับ ส่วนลดโปรโมชั่นนะครับส่วนลดการใช้แต้มสะสม ส่วนลดตอนวางบิลนะบางทีลดตอนขายไปแล้วตอนวางบิลลดอีกหรือว่ามีการคืนของต้องมีการทำลดตอนวางบิลนะโปรแกรมตอบเราได้ไหมนะพวกนี้ก็เป็นอะไรที่ทำให้โปรแกรมมีความยืดหยุ่นนะครับเพื่อที่ให้มันเข้ากับงานเราได้นะครับแน่นอนครับปัญหาต่างๆเหล่านี้ Genius POS และ Genius Biz ตอบท่านได้ทุกอย่าง นะครับนี่มาดูเรื่องของเอกสารการขายนะครับ ซึ่งนะ เอกสารนั้นจะต้องครบนะและจะต้อง ออกง่ายๆด้วยนะครับ เอกสารการขายจะต้องมีแน่ๆเลยก็คือใบเสร็จนะใบส่งสินค้า ใบกำกับภาษีใบกำกับภาษีร่วมกับใบส่งสินค้าได้ไหมหรือว่าใบกำกับภาษีร่วมกับใบเสร็จได้ไหม นะครับใบงานนะครับใบงานหรือว่า ใบ job card นะครับ ซึ่งเอาไว้สำหรับตรวจเช็คก่อนที่เราจะ จบการขายนะตรวจเช็ครายการสินค้าก่อนนะครับ ใบตรวจนับสินค้าใบจัดของใบสั่งผลิตนะครับมีไหมนะครับอันนี้ก็คือเป็นเอกสารก่อนการปิดการขายนะครับทำใบเสนอราคาอันนี้ก็เป็นเอกสารก่อนการปิดการขายเหมือนกันส่งใบเสนอราคาให้ลูกค้าทำได้ไหม ใบแจ้งหนี้ใบวางบิลอันนี้ในกรณีที่เรา ขายลูกค้าเป็นเครดิต ตรงนี้ทำได้ไหมใบยืมสินค้านะครับในกรณีที่เราต้องการออกเอกสารการขายที่ไม่ระบุ ร้านค้านะครับเราก็มักจะออกเป็นใบยืมนะโปรแกรมทำได้ไหม นะ การกำหนด หน้ากระดาษ เลือกเครื่องพิมพ์นะครับทำได้อย่างอิสระไหมรายงานอันที่1ออกเครื่องพิมพ์ตัวนี้รายงานที่2ออกเครื่องพิมพ์ตัวนี้ใช้หน้ากระดาษแบบนี้อะไรต่างๆเหล่านี้โปรแกรมทำได้ไหมนะครับ การดูหรือไม่ดูเอกสารก่อนพิมพ์นะการทำสำเนานะพิมพ์แล้วพิมพ์อีกได้ไหมนะมี template ให้เราเลือกมากน้อยแค่ไหนนะรูปแบบของใบเสร็จรูปแบบของใบกำกับ นะครับ หน้ากระดาษขนาดต่างๆอันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณานะครับแล้วก็จะมีเรื่องของรายงานต่างๆนะ รายงานเงินสดประจำวันตามช่วงเวลาที่ต้องการนะครับรายงานลูกหนี้ประจำวันสำหรับ Genius Biz นะ มีไหมนะครับรายงานรายได้กำไรคอมมิชชั่น รายงานจำนวนขายนะครับรายงานสต็อกสินค้า Inventory สินค้าเข้าสินค้าออกสินค้าเคลื่อนไหว ต้องมีให้ครบนะครับ รายงานสินค้าคงเหลือ รายงานสินค้าต้องสั่งซื้ออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ควรจะต้องมีนะแล้วก็รายงานประจำวันตามช่วงเวลาที่ต้องการได้นะครับไม่ว่าจะเป็นดู1วันดู1สัปดาห์ดู1เดือนดู1 quarter ดู1ปีต้องดูได้หมดทุกอย่างนะครับรายงานที่พูดมาทั้งหมด นะครับ นี่ก็จะเป็น option แหละนะครับว่าซอฟต์แวร์มีความยืดหยุ่นในการขายระดับไหน นะ การนำเข้าข้อมูลและส่งออกกับ Excel นะ Excel ก็เป็นโปรแกรมอเนกประสงค์อยู่แล้วซึ่งแน่นอนนะครับเรา ถ้าเกิดการนำเข้ากับส่งออก Excel ได้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะเอาข้อมูลต่างๆเอาไปทำรายงานหรือว่าเอาข้อมูลจาก Excel ส่งกลับเข้ามาในโปรแกรมได้นะก็จะสะดวก นะเปิดบิลขายสินค้าหลายๆบิลได้พร้อมกันอันนี้ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับบางโปรแกรมนี่เวลาขายได้ทีละบิลนะครับต้องขายให้มันเสร็จไปก่อน ถ้าไม่เสร็จก็ทำรายการใหม่ไม่ได้ทีนี้เกิดลูกค้า ติดอยู่นี้แล้วก็ต้องให้ไปที่เคาน์เตอร์อื่นก็เสียเวลานี่เราทำได้พร้อมกันเลยเปิดบิลหลายๆบิลได้พร้อมกันเลยนะครับเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสแกนเนอร์เป็นตัวแสดงผลสำหรับลูกค้าเครื่องพิมพ์นะครับ ลิ้นชักเงิน อะไรต่างๆนะต้องเชื่อมต่อได้นะครับ ฐานข้อมูลแยกออกจากโปรแกรมไหมอันนี้สำคัญนะครับเพราะว่า ฐานข้อมูลเนี่ยมันจะอยู่ที่ไหนก็ได้นะบางคนก็เอาไว้ในเครื่อง นะ บางคนก็เอาไปไว้ในไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะครับเพื่อที่จะแชร์ ข้อมูลนะครับบางคนก็เอาไปไว้ในคลาวด์หรือว่าบนอินเทอร์เน็ตเพื่อที่จะแชร์ข้อมูล ไปยัง สาขาอื่นๆนะทำได้ไหม ตั้งระดับการเข้าถึงข้อมูลนะหรือว่าเป็นลักษณะของ multi level accessing หรือเปล่านะก็คือผู้ใช้แต่ละคนเนี่ยจะมีการเข้าถึงข้อมูลได้ไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็จะต้องควรจะมีนะในระบบ การย้ายข้อมูลเก่าเข้าเก็บนะครับ หรือการ shrink database หรือการทำให้ฐานข้อมูลไม่ใหญ่นะครับมีไหมการสำรองข้อมูลมีไหมนะครับ ข้อมูลลูกค้าประวัติการซื้อบริการซื้อสินค้าของลูกค้ามีไหมนะครับ แล้วก็เป็นระบบ multi user หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น option เสริมที่เราอาจจะต้องดู ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดที่พูดมาก็โปรแกรม Genius POS Genius Biz ก็มีหมด